กาจากาดอวิพ่ออาจจะก็ลุยสาลีออยาจะจะหิเวอคโล อแต่อยู่ล่าวิอเนี่ยละหุยาติเผาอาสาติกอคโลกาจากาดอเว เลอเจติผามาตาลาเวเลงาคืออาสาติกอคโลกาจากาดอเวพ่อผู้ชเยเวเลติผามาตาลาเวก็เวชอแต่อยู่แล้วไลกาก็เวอแต่โยแม่ อแต่โยแม่ก็เลยเล เลข้อกะกะเกวนะเลอามาเตเลก็ก็เลจ้าตูดอตูอาสาติกอคโลกาเยเชเวไลเจกะฟูติแพปวิโยเฮก็ชบวิฟูเยมาปูวิโยเลชดาปตงาฮืออาสาติกอคโลกาจ้ากาดอเชเวจอเวพ่อฟูเยเวชอมาตาลาวิเจยะค่าเล งาคือฮาปะฟูกาเวียติผาก็เวเลอปีเข้าเจติผาก็เวย่อยเวเจจากาเวพ่อนะเลพูจากาเวย่อยเวเจอามาเตเลก็ก็เลพูจาหาเวเจ โยเลชเวแล เลมาเฮก็เวเชเลก็ก็มาเกานะเลอามาเตเลก็ก็อาชุกากาพูเชเวเลชติคือเวอยาพูชิจาหาเวแม่เลเกก็พูกาเยมาปูชดาปะตอเลงาคือไลกานาลีกาวิพ่ออะลักติฮาปาเวียติมืองาฮิเคกาวิจิดิชอค่าเฉลี่ยกลางก็เวนะเลติมืองาฮิเวีย อ่าสววิจิยาค่างาคือเยเวียติฮาปาเวียติมือก็ฮิเลจะได้แขกาลาวิโลเจชอเอากะเลียวิติมัวสอเตเชวิแม่เลเพซาจาวิชอลโกชาเกเยมาวินะหาจาวิชอลโกจะเคมามากาเลอยากให้ชมาวิออกกะเลียวิติแขสอเตอาวิเจกาวิพ่อเลียวกะเลียวินะติมืองาฮีติหาปาเวโอเคกาเชวิเจเลมาวินะเลเปอร์เซนะเฮโกเยวิพ่อเลมาเวเยปือไกเชเวเลียวกะเลติแขอคโลวิติหมูนะตีมือก็ฮิเขปือเชลอเจคือดาวล่ะ <laughs> กาเวเลเลกาเยเวพ่อเลกันนะแม่กันนะปอนี่เลไข่ไกเลติดลบก็เวเลกาเวพ่ออีเวยะค่ะเยเวพ่อมาเวแม่เลนีเวตยาทา อวิอเนี่ยละหุยาเยกาคโลไข่เพเชเล ติหาปาเวียขมาเคปืเชเลยาลียอเกเวตินีเวียขันบะปีเชเลเลปุลาชาลโกตินีเวียเซชอชบะปีวิโยเลยาคจะได้คือใครก็เลยยาก็จะมาหล่อเจลีเจ้าเหยาเขาหล่อเจ้าตีหัววิกาอผู้กวยจะมาตะมาแผ่เฮกวยจ้าตุกุยอเกวิเจเฮกนี่คือยาปายามีลีเจ้าเหยาเกกาลีจ้ามาบุเวติแค่จ้าบุจอกันแค่กาจ้าเวเลจะแค่แผ่วิโยลีชอชื่อฟูฟูมานีเลงาวิยาปาเอเลงาวิยาปาดาวิก็แล้วปุลาทาเราก็ติแค่วินฉบากากามาเจจ้าบัวเจเลงายาปากุลาวินะจะได้คือเลติแค่วินฉบาเลลียอเลนี่เปิดเสเปิดจ้ากับปูก็มานี่เอวจ้ากับมาบุกุแลเลงายากุลาเวเลเยเวกันแค่เสแค่กาจ้าไทยบุเวเจเฮก็ลียอค โลเลียวเจ้าผู้อ่า คะคะตีห้อมาเพนะยายหลีเหย่เพวิทะปะตอยะค่ะเลปอกามาเมกามากะก็เชมาเราเลปุลาเท่าปีเข้าเคเลตีห้อวิอคโลปีเวพ่อกะเลอปีเข้าเคเลติคือปีเชก็ยูหืออเมมาจอยแลเลก็ยูหืออฟมาตาอยะค่ะเดอชอเตียวิยอยะลาวิคือลาวิยอไกเวลิชไม่กาวินะเลก็อเจ้ายาชติคือเลแกะเฟค่ะอามีเฟค่ะเลอาลูมามากะค่ะเจเลงาคือลาหุยากะค่ะมาลาเวจอยเมอาโลจะค่ะเขดาลโกเลเล เลติกาเกติกาเวเฮเวติโยแม่เลกโกงาคืออเจ้ายาชติคือเวอคโลชะเคเพเชเวเฮโกงาคือมีกโคโลพูพ่อชานีแต่นีพ่อกาจากาดอพ่อชานีแต่นีพ่อ ชานีแต่นีปากก็กูเว อีโอเวกาเลจะขอเป้าขอหาปาลือตาเวเลขอมาปืนทักขอหาปาลือเวอยาวคโลอีโอเวกาเลงาฮืออาสาฟูกาตูนะฟูเยจากเกกาตูเลตอปากาจาจีเวมาโกฟูกากุมาจอเล เลงาขอหาปาเชกาลอลอฟูเตผาวะแปะกูเว เลเตผากูเว ขอหาปาตากุเจ อีโอเวกาเลติผามาเวเซหาปาเจกามาหลอเจติผาก็ก็เวติหาปาเจกามาหลอเจติผาก็เวตินีปุตินีกามาหลอลาโย เจแม่เลอะโลกาจากาดอเวพ่อคาจ้วยเพหาเชวิโยเลกก็งาคือติกาเลเลกาพุชเยเวอคโลสติตะแม่กาเวพ่ออีแลเลกาเยเวพ่อมาลาโกไขกเลจีชาเวเลเยมาหลอกไขกาเตเลจะ吃多เว เลจะ吃过啥的个啥จีชาเวนะเลจีชาจาก็เสตุมาจอยก็ชุดดอกไปเวกาจอมอเลไลกาลอโกนะจีจีชาเวจะขอมากาเลเลมอดอสออยู่เกเวกาจอมอเลไลจึงอ่ะคือซาตากาหมอเชเวโยเฮกอเลเตกาเลเลกากอกลาเลอาชิยอตุทะผู้นี้แลเลค่ะเคเตเลอเจ้ายาชดิคือเวยาคโลเศรษฐกิจมาดะเวอคโลเลงะคือค่ะเคเตเลเชเพกาตูดอนียาเกาแม่แต่ก็แลเลงะคือละหุยาติผัดทะเพเชเวอเจ้ายาคาสเวซาตาติพาอยู่เวลาแลจะเคชลากาลาวิโยแม่